สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องหมู่เก้าสายปั่น No หนึ่งนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมโจรนะ มา มาลุ้นกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ มา ผมพกทุนมา สองพันสามร้อย นะ เดี๋ยวเล่น bet สิบบาทก่อนแล้วกัน เอาสักสิบหมุนครับสิบหมุนก่อนนะ เดี๋ยวค่อยขยับ bet เข้าไปเรื่อยๆนะครับผมนะ มา สวย โอ้โห ขอแบบ combo หนักๆเลยนะ ไหลนะครับ ไหลนะ ทรงไหลนะ ทรงไหลนะ มาดีนะ เออ เอาหน่อย โอ้โห ไม้แรกรู้เรื่องครับ ไม้แรกรู้เรื่องนะ ดูดิ มาดิ ไหลแบบ ไหลรัวๆเลย เขาเรียกเกมอะไรนะ โกยเงินการปล้นสุดไว สวยครับ ไม้แรกนะเนี่ย หมุนแรก หมุนแรกเอาเรื่องฮะ โอ้โห มาดิ ไป สองร้อยสามสิบเอ็ดบาท ไม้แรก ดูไหลแบบ โอ้โห มา ถ้าเข้าฟรีจะขนาดไหนนะคิดดู ปัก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  โอ้โห ดอกสอง ดอกสองยิ่งสวยนะ เออ เอาหน่อยดิ เอาหน่อยดิ มา ตกช่องไหน โอ้โห ตกไกลเกิน อ้าว ร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะ ไม้ที่สองนะ โอ้ย ไม้สามหายครับ มา วิววิวมาอีกตัวดิ โอ้โห วายเข้าแบบนี้มีเฮครับ วายเข้าแบบนี้มีเฮนะ อ้าว ตกมาดีสวย โอ้โห ตกไกลเกินอะ ไหล ไหลเข้าไปได้วายอีก นี่ไง เป็นไง สวยห้าดอกนี้ โอ้โห มา ไหลอีก มาขอลุ้นฟรีเลยแล้วกันฮะ ว่าไง ได้ไหม อย่าลืมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ อยากให้เล่นเกมไหน อยากให้ดูเกมไหน แนะนำกันเข้ามาได้เลยครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลย สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะ โอ้โห เข้าฟรีเรียบร้อยแล้ว ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เรียบร้อยฮะ แปดหมุนนะ ไป ลุยกันเลย ดูเข้าฟรีจะเป็นยังไง สวย ไหลไปดิ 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 เอาให้ถึงนะ เอาให้ถึงตู้เซฟนะ โอ้โห ไม่ถึงฮะ ถึงเรียบร้อย มา หนักๆ ขอหนักๆ มาไหลไปไหลไป ไหลไป เออ บวกมาเท่าไหร่สามบวกมาสามรอบครับ โอ้โห บันเทิงแน่ ตกไกลเกิน ตกไหน ตกไหน ไป ไหลขึ้นไป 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 เรียบร้อยฮะ โอ้โห เอาดิ โอ้โห มีไหม ถึงไหม ถึงไหม วายมันค้างแบบนี้ก็บันเทิงนี่ฮะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยฮะ โอ้โห ดอกนี้ ดอกนี้มีเฮแน่นอน นั่นไง ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วมันต้องโดนนะ มาดี สวยดอกนี้ เอาแบบรัวๆกันเลยทีเดียว แจ่มครับ แจ่มนะ ก้อนแรกนะฮะ ก้อนแรกนะ ของ ของการเข้าฟรีนะ สามร้อยสามสิบเอ็ดบาท ไป ต่อเลย ไหลไป ไหลลง ไหลลงไป สวย มาบเข้าให้ โอ้โห คูณสิบนะครับ คูณสิบนะ สวย สวยมากดอกนี้ฉ่ำเลย สามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะ สามสองหนึ่งไป เบ็ดสิบบาทเข้าฟรีได้แปดร้อยก็ถือว่า ยังไม่คุ้มนะ มา โอ้โห ไหลไปขึ้นไปสวย แตกไม่ถึงพันนะ แตกไม่ถึงพันนะ เออถึงแล้ว เท่าไหร่ สองร้อยห้าบาท สวย ก็วีเบ็ดสิบบาท น่าจะได้เยอะกว่านี้นะ อ่า บวกมาอีกหนึ่งรอบฮะ เอาว่าไง รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว ขอแจมๆหน่อยแล้วกัน เรียบร้อยฮะหมดไปแล้วสิบสองรอบหมุนได้มา ได้มาเท่าไหร่ พันสามสิบเอ็ดบาท หนึ่งพันสามสิบเอ็ดบาทนะ ไปลุ้นกันต่อเลย ไหลนอกนี่ทรงดีเลยนะ แต่มันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ เบ็ดสิบบาทนะ ไม่ถึงนะ สวย ถึงดีแบบนี้มาดี ไปขอให้ถึงถึงนะถึงนะ ถึงดีโอ้โหถึงจนได้ครับผม เรียบร้อยไหลนอกมาดี ไหลนอกมาดีขึ้นไปให้ถึงดีสวยครับ เอียงไง ไหลแบบรัวๆกันเลยทีเดียวโอ้โหดอกนี้แจ่ม สุดแท็กอีกแล้วครับสุดแท็กอีกแล้ว ผมขอปรับเบ็ดเลยแล้วกันนะปรับเบ็ดเลยแล้วกัน ปรับเบ็ดเลย ขอเป็นเบ็ดสามสิบนะขอเป็นเบ็ดสามสิบ เออ ก็ทรงก็มาดีอยู่นะ งั้นขอขึ้นเบ็ดสามสิบเลยแล้วกันไป เอาสักอ้าวได้เรื่องแล้วครับได้เรื่องแล้ว เรียบร้อยฮะโอ้โห เอาฟรีรอบนี้พอเลยพอเลย บวกแล้วผมบวกแล้วไปแปดหมุน ลุยกันมาลุยกัน มาจอยกันจอยกันนะ เออขอเยอะๆหน่อยนี่กว่านี้หน่อยดิ เบ็ดสามสิบนะเว้ยวายล็อกแบบนี้ก็แจ่มดิฮะ ขยับขึ้นไปดิสวย เอียงเป็นไง โอ้โหดอกนี้ดอกนี้สวย ไหลไปเรื่อยดิสวยขอให้ถึง ถึงจนได้นะฮะโอ้โห มาดีมาดี ขอแบบบังเดียวรู้เรื่องนะ เท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่รอบนี้เบ็ดสามสิบ พันสอง ก็ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆ ไหลลงไป เรียบร้อย มาเลย เออ เอาหน่อย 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 วายล็อกนะครับ แต่ตัวคูณเริ่มใหม่นะ เรียบร้อย เป็นไง แจม เออ อยู่ใกล้ๆแบบนี้มันค่อยดีหน่อย อีมาดี ดอกนี้ดูเรื่อง รอบนี้จ่ายเท่าไหร่ เจ็ดร้อยห้าสิบ สามบาท ไป ลุยต่อเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะ อยากให้เล่นเกมไหน อยากดูเกมไหน สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เอาบวกมาอีกหนึ่งรอบ สองรอบอ่ะ ฟุกว่ะ โอ้โห อย่างนี้รับทรัพย์อย่างเดียวเลย บอกเลย มาดิ แบบนี้ แบบนี้ก็สวยดีฮะ โอ้โห ไหลขึ้นไปอีก โอ้โห บายมาแบบนี้ นั่นไง บอกแล้ว ชุดนี้ โอ้โห สี่พันห้า บวกมาอีกสองรอบ โอ้โห ผมบอกแล้ว คอมโบหนักๆ แจ่มครับ เข้าฟรีเบ็ดสามสิบนะ รอบนี้ล่อมากี่บาทเนี่ย ประมาณ สี่พัน กว่า ไปเลย เนี่ย สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท โอ้โห หนักๆ จัดหนักจริง เบ็ดสามสิบ เหลืออีก เหลืออีกสามหมุนนะ โอ้โห ถึงหมื่นไหมเนี่ย แตกหมื่นไหมเนี่ย ขอแตกหมื่นให้ดูหน่อยดิ โอ้โห บวกมาอีกหนึ่งรอบแบบนี้ รับทรัพย์อย่างเดียวครับ ไม่หมดสักที อ้าว บวกมาอีกแล้วหนึ่งรอบ โอ้โห สุดยอดฮะ สวย โอ้โห มาดิ ปัง เข้าไปอีก เออ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆนะ ไหลแบบนี้ ผมบอกเลย เกมแบบนี้ไหลอย่างเดียว เข้าฟรีไหลแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลย เอียง ลงมา ไหลลงมาทีนี้ เออ ไหลอีก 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 โอ้โห หมดละ เบ็ดสามสิบครับ รอบนี้เบ็ดสามสิบได้มาเท่าไหร่ โอ้โห เจ็ดพันห้าสิบบาท คุ้มครับ คุ้ม คุ้มอยู่นะ ดูดิ ทุน ทุน สองพัน กว่า ล่อมาหมื่นกว่านะ เอา คงต้องขอตัวก่อนนะครับ ผมบวกบวกมาแล้ววันนี้บวกอีกแล้วนะครับ เมื่อวานไม่บวกฮะ ฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับ หมู่เก้าสายปั่นนะครับ ก็ขอตัวลาไปแล้ว แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ